เอมี่กับตำนานรอบทจากแฟกถ่ายไปออนแอร์ไปตบทิพย์กับเป้ยก็ทำมาแล้วค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มีฐานแฟนคลับค่อนข้างเยอะด้วยความเป็นตัวเองสูงบวกกับสามีก็น่ารักจริงๆแล้วค่ะนั่นก็คือหนุ่มซีนั่นเอง ล่าสุดต้องบอกเลยนะคะว่ารายการนี้ไปร่วมรายการทอล์กกับเธอค่ะ เส้นทางการแสดงที่กว่าจะมาเป็นตัวแม่ที่ครบเครื่องแบบนี้นะคะเล่าว่าเบื้องหลังการออกกองกับตำนานเนี่ยถ่ายไปก็ออกอากาศไปบอกเลยว่ายุคนั้นงานหินสุดๆเลยเอมี่เปิดเผยว่าจริงๆเอมี่เนี่ยถือเป็นรุ่นน้องของนุ่นวรนุชและยุ้ยจิรนันท์นะเพราะรุ่นนั้นเนี่ยโหดกว่าเอมี่อีก แต่ถามว่าเคยผ่านมาไหมก็เคยผ่านมาเหมือนกันซึ่งเอมี่เป็นเด็กค่ายกันตนาอาจจะไม่ได้มีการถ่ายไปออนแอร์ไปเท่าค่ายอื่นแต่พอเอมี่ไปเล่นค่ายอื่นก็ได้สัมผัสมาตำนานรอบทจากแฟกถ่ายละครคือไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็ผ่านมาแล้วทำให้เอมี่เนี่ยแข็งแกร่งเคยผ่านสนามรบแบบนี้มาแล้วนะทุกอย่างมันง่ายดายมากเพราะเมื่อก่อนเอมี่เป็นนางเอกละครเย็นละครเย็นจะออกอากาศทุกวันเอมี่จะต้องถ่ายทุกวันบางทีเปิดกล้องปุ๊บออนแอร์เลยเพราะว่าอยากได้ feedback มีกระแสตอบรับจากแฟนๆ ตอนนั้นเนี่ยจะได้เขียนบทแบบว่าสดใหม่เลยนะเอมี่ยอมรับเป็นคนที่ชอบออกกองคืออยู่กับกองตั้งแต่ละครมันจะสักเท่าไรกันเชียวเพราะเคยถ่ายละครเสร็จบทหมดก็กลับบ้านแต่อันเนี้ยถ่ายเสร็จก็รอคนเขียนบทส่งแฟกซ์มาบทยังเป็นลายมือคนเขียนอยู่เลยซึ่งก็ไม่รู้ว่าซีนต่อไปที่เขียนมาจะมีบทเอมี่หรือเปล่าแต่ก็ต้องรอนะหรือจะกลับบ้านก็ได้แต่ก็เคยกลับไปปุ๊บทางกองโทรเรียกกลับมาก็ต้องวนกลับรถมาจากนั้นก็นอนกองเลยเตรียมเครื่องนอนมาพร้อมเหมือนมาเข้าค่ายบางทีเอมี่ไม่ได้เล่นเรื่องเดียวแต่รับ 2-3 เรื่องกองนู้นรอก็ต้องไปกองนู้นแล้วก็กลับมากองนี้แต่พอไปกลับเวลามันไม่ได้เพราะกองนี้จะออนแอร์แล้วต้องรีบถ่ายอีกกองก็ยกฉากสกรีนหลังมาให้เลยนะทำเหมือนเล่นกับตัวละครอีกคนแต่เอมี่เล่นคนเดียวแล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายละครอีกตัวนึงเอาบทแบบว่าตัดต่อเข้ากันฉากที่พูดคุยกันปกติยังง่ายอยู่แต่มีฉากนึงต้องตบตีกันกับเป้ยปานวาดก็ต้องเล่นตบกันแบบว่าจิกหัวกันด่ากันฉอดเล่นกับ stand-in ซึ่งเป้ยก็ต้องไปเล่นอีกที่หนึ่งคนเดียวพอดีเหมือนกันพอตัดต่อออกมาปรากฏว่า Amazing มากตอนนั้นเนี่ยถ่ายเสร็จมีมอเตอร์ไซค์มาเก็บแบบว่าเทปรีบเอาไปออกอากาศไม่อย่างนั้นจอดำก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะซึ่งเธอก็เปิดเผยว่าโอ้โหกว่าจะมีวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยละค่ะ